นั่งลง มาชินจังเก่งมากชินจังนั่งลงเก่งมาก มาตรงนี้ เก่ง เก่ง เอาอีกไหม หาหมีบัวเปล่า หมีบัวเปล่า จับมือให้ยายจับมือก่อนดิโอ้ตัวเล็กกินเลย ตัวนี้4 เดือน4 เดือนตัวนี้เป็นพันธุ์เล็กนะ ถ้าดูเนี่ยยายขยายหลายเท่า มันก็เลยดูตัวใหญ่ที่จริงตัวเล็กอ่ะ ยายขยายเขาหลายเท่า ที่จริงเขาตัวเล็กเอาลูกเอา เย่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 เดี๋ยวยายจะไป จัดการที่นี่จะทำไอ้นี่ไว้แล้ว เตรียมไว้เขาคลอด ไม่รู้ แม่นู้นเกิดก่อนรู้สึกว่าจะแม่นู้นเกิดก่อน เนี่ยพ่อเขาน่าจะเป็นท้องโน้นก่อนคลอดนู้น ชะเอม อันนี้หมีภู หมีภูพ่อตัวนี้ พ่อสุดหล่อตัวนี้ พ่อสุดหล่อตัวนี้ ตัวนี้พ่อสุดหล่อปะโชกุนหล่อปะ โชกุนหล่อปะ เอามาชินจังมา ชินจังมาชินจังมาชินจังตัวเนี้ยอยู่นครปฐมเนาะไปเอามาจากนครปฐมเลยตัวเนี้ย ไปเอามาจากนครปฐม อันนี้เมื่อวานยายอะ โดนเขาข่วน ยายก็เลยเอายาเหลืองทาทีนี้มันหกลงบนหลัง มันหกลงบนหลังชาบู สีเหลืองเลย มันหกลงบนหลังชาบูสีเหลืองเลยชินจังจะเอาอีกอ่ะ ไอ้ตะคอดแล้วทีนี้ก็เต็มบ้านนะ เร็วไกลเสร็จชาบู ชินจังมาชินจังอ่ะมาเดินเข้ามาเร็วอยู่นะเร็วเดินเข้ามา ไม่ใช่ของลูกจะให้ชินจังเก่งมากชาบูยังไม่อิ่มเหรอ อะ ยังไม่พออ่ะ อันเนี้ย4 เดือนอันนี้แม่ก็สีน้ำตาลพ่อก็สีดำนะแต่ทำไมตัวเขาไม่มีสีดำเลยนะ อันนี้แม่น้ำตาลพ่อน้ำตาลลูกมาสีขาวเฉย ชาบูเนี่ยยังจิ๋วไม่เอาหรอก ถ้ายายป้อนกินเอากินเอาว่าที่ยายใส่ถ้วยไม่กิน ที่ยายใส่ถ้วยไม่กิน เดี๋ยวยายจะไปเตรียมที่คลอดไว้ให้อีกที่หนึ่ง เตรียมไว้แล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรไว้ก่อน พื้นก็เหมือนกันเนี่ยพื้นนี่ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อสูตรอย่างที่ยายบอกว่าไปดูคลิปก่อนจะไปดูคลิปต่อๆไป ยายก็จะฉีดยาฆ่าเชื้อ เพราะถ้าไม่ฉีดยาฆ่าเชื้อไม่เห็นไหมตกเขาจะไม่กินโชกุนอ่ะของตกพื้นนะแทบจะไม่กินเลย พอแล้วมั้งลูก พอมันพองแล้วเยอะมากเนี่ย วันนี้ช่อทองกับชินจังอาบน้ำใช่ไหมชินจังอาบน้ำใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้ก็ หมีภู กับเชเอมเดี๋ยว อ่ะ พอก่อนจะขี้เกียจป้อนแล้วจะกินในถ้วยไปอย่าใส่ไว้ให้ในถ้วย เดี๋ยวขี้เกียจป้อนแล้วเดี๋ยวยายจะไป จัดการทำที่คลอดไม่รู้ใครจะคลอด อันนี้ใครคลอดก่อนก็ได้ตัวนี้ได้กลงอันนี้ เตรียมไว้แล้วนี่เหลือแต่เอาผ้ามาปู ประมาณนี้เลย ใครอยากเลี้ยงโชทองบ้างติดต่อมาได้แล้วน้องส่งฟรี นี่กำลังน่ารักเลยไม่ต้องมาดูไซส์ไม่ต้องมาดูฟอร์มอันนี้เป็นพันธุ์ตัวเล็ก อันนั้นพ่อเขา สีดำมาพ่อเขา เลี้ยงหมาก็เป็นแบบนี้ทั้งวันไม่ได้ไปไหนยายอ่ะตื่นเช้ามาก็ เก็บ อึ เรียบร้อยแล้วก็ เช็ดพื้นอะไรให้เรียบร้อย ไปอยู่บ้านใหญ่ๆไม่ได้กับเขาเพราะว่าขนอะไรนี่เยอะแล้วเขาขายอาหารประมาณนี้ เขาขายอาหารประมาณนี้ยายก็เลย ชบาไปไหนแล้วเนี่ยกรงอันนี้ก็เตรียมไว้ตอนเขาคลอด ต้องเตรียมไว้ก่อน อุปกรณ์ต่างๆยายก็เตรียมไว้นะอุปกรณ์หมาโดยเฉพาะเลยนะถ้าเขาเกิดยายก็เตรียม ไว้เลย บ้านเอาของดีๆไว้ไม่ได้เพราะเขาจะกัดเละเทะหมดเลย พ่อกับลูกเล่นกันก็จะชอบเล่นกันแบบนี้แหละ เขาจะชอบเล่นกัน ทุกวันบ้านยายก็จะเป็นแบบนี้ ชีวิตติดหมา ลูกชายก็จะมานอนเป็นเพื่อน เขาลูกชายก็แทบจะอยู่กับยายที่นี่แล้วล่ะ นอนด้วยอะไรด้วยนอนกับหมานั่นแหละยายนอนกับหมาเขาก็นอนกับหมาประมาณนี้เลย อาหารการกินเขาก็ ซื้อมาตั้งไว้ให้ ใช่ไหม ใช่ไหม ชีวิตติดหมานะชีวิตประจำวันของยายมีคนถามยายมาว่ายายอยู่ยังไงเนี่ยยายอยู่อย่างเงี้ย ยายอยู่อย่างนี้แหละ ออกกำลังกายก็ในบ้าน กินข้าวก็ในบ้านกับหมาออกกำลังกายก็กับหมาเพราะว่ายายออกไปข้างนอกไม่ได้ ยายจะออกไปออกกำลังกายข้างนอกไม่ได้ ก็คือจะต้องพาเขาไปด้วยไงพาเขาไปด้วยก็ มันไม่ได้นะ ต้องสายจูงมั่งแล้วไปคนเดียวก็ไม่ได้ประมาณนี้ ที่จริงรถมีนะ รถยนต์อะไรลึกเห็นไหมผ้าเช็ดตีนประมาณนี้ ที่จริงรถยนต์ยายมีนะเอาไว้ใช้ส่วนตัว รถยนต์มี ยายก็จะเอาไว้ใช้ส่วนตัว ประมาณนี้ รถยนต์ยายมี เอาไว้ใช้ส่วนตัว เวลายายไปไหนประมาณนี้แต่ไม่ค่อยได้ไปไหน ปีปีวันวันเดือนเดือนหนึ่งก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้าน ประมาณนี้เลยเนี่ยเตรียมตัวตรงนี้ จะทำให้เขา คลอดอีกตัวนึง ต้องเตรียมไว้ก่อน ต้องเตรียมไว้ก่อน เพราะไม่นั้นมันจะ เวลาเขาจะคลอดขึ้นมามันฉุกละหุกไง ต้องเตรียม ทั้งยาต้องเตรียมโน่นนี่ไว้ให้พร้อมเลย อย่าทำคลอดเองนะสองข้ออย่าทำคลอดโอเคค่ะแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้า